ครับผมสวัสดีครับผมนายโบนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะไปดูทุเรียนที่ผมปลูกนะครับ ซึ่งมีพี่ๆหลายคนนะคอมเมนต์มาหลายอย่างมากนะครับว่ามันปลูกไม่ถูกต้องมันปลูกงั้นงี้อะไรเงี้ยครับผมต้องขอบคุณนะครับคนที่ชมแล้วคนที่ ให้ความเห็นกับผมนะครับ แต่ต้นนี้ที่ผมปลูกไปผมขอเป็นประสบการณ์ของผมนะครับ แต่ต้นต่อไปผมจะทำตามคำคอมเมนต์ของพี่ดังต่อไปนี้ครับตึ้ง นะครับผมทั้งหมดก็คือเป็นการคอมเมนต์นะฮะและผมจะทำตามให้ถูกต้องมากที่สุดนะครับ ตอนนี้หาที่อยู่ ตอนนี้ไปดูทุเรียนที่ผมปลูกก่อนนะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบ1 เดือนแล้วไปดูกันเลยครับผมตอนนี้เราเดินมาถึงต้นทุเรียนที่ ใช้กระสอบข้าวกระสอบข้าวปลูกคุมอยู่นะครับ หาอะไรได้ก็ใช้แฮนด์นะครับผม อันนี้มาดูกันนะครับผมต้นทุเรียน ตอนนี้ผ่านไปประมาณ1 เดือนก็เป็นลักษณะนี้นะครับ สังเกตว่าจะมียอดอ่อนๆนะครับ น่าจะเป็นยอดอ่อนนะ น่าจะเป็นใบเนาะ โอเค เนี่ยมาให้ดูนะครับผม ครั้งต่อไปผมจะทำตามคอมเมนต์นะฮะ คอมเมนต์ที่พี่ๆเขาส่งมานะครับผมก็อนุญาตด้วยนะครับ โอเค ผมจะทำให้ตามคอมเมนต์ให้ได้มากที่สุดนะครับผม เพื่อผมจะได้กินนะฮะ และน้องก็ได้กิน คือชอบกันมากเลยอยากปลูกให้ได้นะครับผม ประเด็นคือทวดผมเคยปลูกแล้วนะครับ คือต้นมันใหญ่ ต้นมันใหญ่ทำมะม่วงแล้วแต่มันก็ตาย นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ผมลาไปก่อนในบทสวัสดีครับ กับต้นทุเรียนต้นนี้ครับผม
อย่าลืมกดติดตามนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ